โอ้กูไม่แต่งหน้าด้วยเนี่ยตอนนี้
ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะ ถ่ายวิดีโอเฉยๆ
ปิดแมสเถอะลูก ปิดดีกว่า
นี่เรากำลังขึ้นไปทางที่พัก โอ้ย อุ้ย เหมือนในหนังอีกสัตว์
หัวเราะกับเสียงมึงไงสิ
อุ้ยขับเบาๆ
โอ้แม่ง
สนุกเลย เจ็บมือ
ได้ดูเหวจากด้านล่างนี่ อ๋อนู่นไงนู่นนู่น
ถึงแล้วเหรอ โอ้ยลงไกลเลย นู่นนู่น
จริงไหมอะไรเนี่ย
โอ้ยแม่ดูไง
ถึงแล้วยังนี่
แม่ง สวนพ่อกูเป็นแบบนี้เลย
ข้างล่างสวยมาก
กูไปสวนพ่อกูได้
แบบนี้เลยแม่
โอ้ยยูทางกูสวยหนักเลย
ให้หายใจก่อนเลย
วิวสวยมากครับคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากเลย
โอ้ย
ใครกรี๊ด banana boat คุณเล่น banana boat อยู่อ่ะ มันตื่นเต้นหน่อย
แต่นี่ได้ไปทะเลเลย
ตายแล้ว banana boat
ปล่อยเหี้ยต่อคนเดียวทำให้กูต้องมาที่นี่สัตว์
เออเหี้ยเบไอ้มือเบไอ้เหี้ย
ยังไม่จัดขาผมเลยจัดขาผมเลยรอ พี่รอจัดขาผมเลย
กูบอกเลยใครมานั่งตรงกูนี่แม่โคตร โคตรเสียวเลยตรงนี้
ตุ้งได้เลยตาตุ้งได้แล้ว บุกได้อย่างนี้คือมันไม่มีถุง พี่ชา
ตอนนี้ถึงที่พักแล้ว โคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆ เหนื่อยแบบโคตรเหนื่อยเลย
ฮะ
ไม่คุยกับคนดู
ถ่ายที่นอน
คุยกับคนดู โคตรชัน
ไม่อ่ะ
นี่คือห้องน้ำ เปิดดูวิวได้ด้วย
ถ่ายให้คุณหมอดูก่อน
อืม ตอนนี้เรากำลังจะทำกับข้าวกินกันแล้ว ที่เจ้าของใจดีมาก ที่ดูแล
อะไร มึงพักนั่นอยู่เหรอ
ทำอะไรอยู่คะ
หันผักบุ้งค่ะ
แล้วมึง บอกให้เห็นว่าไม่ได้เข้าครัวเลยอยู่บ้าน
ไม่เคยเลยค่ะสั่งแต่แกร็บค่ะ
สมัยก่อนไม่มีอีจัด
หั่นอันชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะติดคอตาย
เหมือนจะถ้าจะหั่น
ตอนนี้ทั้งที่พักมีแค่เรา กินรสสุด
นี่ครับ
มันไม่มีใครมาเที่ยวหรอก
คือความผิดพลาด
อะไรอ่ะนี่คืออะไรครับ
นึกว่าเนื้อสไลด์ตกลงได้เนื้อบด
ไปแล้ว
1 โล
1 โลเลย
มัน ตับแตก
เขามีทัวร์ไหม มีทัวร์พี่ตั๊กตัวนี้ใส่ได้ไหมวะใส่ได้
ได้แต่เลย
ใส่ได้ไม่ได้โป๊เลย ได้ไม่ได้ไม่รู้เอาได้แต่ว่าได้ตัวนี้
อันนี้ล้างแล้วนะ
เดี๋ยวไปช่วยคนอื่นก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อ อาหารเสร็จแล้ว อาหารเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะแต่มันจะมีมดนิดนึงนะ
นี่คืออาณาจักรส่วนตัวของเราเลย
ผักว่าผัก
พวกผักกาดได้อะ
อะไรพี่
คุณลุงมีคุณลุงมาด้วยหนึ่งคนคุณลุง
ถ่ายเหี้ยอะไรถ่ายไข่กู
คุณลุงคุณลุง
ถ่าย
ตาตัดนู้นทำไม่ได้ไม่เลยแม่ผักอ่ะ
ฮะ เอาเลย
อุ้ยดวงกูไปเลย
<laughs>
อุ้ยมันทุบมันทุบลูกมันทุบ
แล้วอันนี้
โอ้ย เราต้องใส่นู้น แผด มีไหมทำแบบนี้ไหม
เอามีดดีกว่าไหม
เออมีมาแล้ว เนี่ย ไม่สวยเลยพี่ตาไม่ได้เรียน
ใส่อย่างเดียว
โอ้ยบอกแกอีกไหม มันทะลุทะลวงตัวหรือเปล่า
หน่อย
ขี้เกียจเนี่ยมันเดินขี้เกียจ
เหมือนแม่ปลายืนเต้นเงี้ยกู เดี๋ยวหันหน้าเข้าหาแสงก่อน
เดินสิ
อุ้ยนี่สวยนี่สวย
เดินสิ
เอาใหม่
เผ็ดเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยไม่น่ากินไปเลยเมื่อกี้
เฮ้ยนี่กูถ่ายไปตรงแล้วนี่จะทำไมยังมาตอนเล็ก
ทำอะไรอ่ะ
ย่างปลา มันไม่ต้มว่ะ
ตอนนี้เดินทางกลับแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปกับพี่แล้วสบาย
ทำทุกสิ่งที่เธอกำลังทำ แต่ทำมันด้วยความกลัวที่น้อยลง ไม่มีเหตุ